สายบันเทิงครัวน้ารามน้าราม ต้มหน่อไม้ส้ม แกงใส่ดูกหมู อ่ะมาตำน้ำพริกครับ หอมขาวหอมแดงตะไคร้ พริก ปลาห้า อ่าตำน้ำพริกแล้วล่ะ เอาขมิ้นใส่ขมิ้น ขมิ้นเมืองน่าน ตามด้วยปลาห้าน้าราม ปลาร้าน้าราม หนึ่งช้อนตวง อ่าตำน้ำพริกเรียบร้อย เอาอย่าไปคั่วกับหมูมันหอมๆเอาหมูไปคั่วก่อน คั่วกระทะต่างหาก หน่อไม้ส้ม เปิดเฟสเปิด เอาละครับเอามาใส่หม้อแกงเลย เดือดดีเดือดงามดู ดู สีสัน สีสันขมิ้นมังนั่นครับ รอให้หมูมันสุก รอให้หมูมันสุก ใกล้จะบดก็เอากลมก่อส้มมาใส่ กลมก่อส้ม เหมาะขนาด แกงหน่อไม้ส้มหรือแกงหน่อไม้ดอง ฝีมือน้ารามกับ ครัวน้ารามน้าราม ว้าวเอาละครับเอาละเอาละหอมปนมันปนเมียง นี่ถ้ามีเห็ดถอบขอก็ซอยเห็ดถอบใส่แหมมาเลยนี่ เออได้ได้ได้เอามีก็บใส่มาแล้วครับ กลมก่อ กลมก่อส้ม เรียบร้อย ปิดแก๊สเลยครับ ลุกมาเจ้ามานี่ แข็งมาเจ้าอย่าฟังไปขายครัว ปิดแก๊สครับ นั่น เหลือเนี่ยมขับ นี่ไว้ยำไว้แกงพอกัน แกงหน่อไม้ดอง ครัวน้ารามน้ารามไปขายครัวกันเด้อ ปิดคลิป